ไงทุกคน สวัสดีครับผม ผมแบงค์นัสวายก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกัน ผมขอเวลาหนึ่งนาทีฮะ ผมมีช่องหลักมีชื่อว่าแบงค์คุงนะครับผม โอเคแค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะตีมังกรกัน แต่ก่อนจะไปตีมังกรผม ขอเตรียมตัวก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาดวงตา Enderman หาแท่ง Blaze แต่ว่าแท่ง Blaze เนี่ยผมเตรียมไว้ละ ก็จะเหลือแค่ดวงตา Enderman ซึ่งหาได้สองวิธี ก็คือการลงนรก หาป่าสีเขียวที่มี Enderman เกิดขึ้น แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นนรก มันจะไม่ได้มีแค่ Enderman อย่างเดียว มันจะมีมอนต่างๆ เยอะแยะเลย อย่าลืมนะครับว่าผมเล่นในโหมด hardcore นะผม อันนี้จะเป็นของที่ผมขุดไว้ตรงภูเขานะ ตรงนี้จะเป็นจุดเกิดของเรานั่นเอง ผมต้องไปเตรียมของอะไรก่อนที่เราจะไปตีมังกือกัน ใช่ อันนี้ก็จะเหลืออีกวิธีหนึ่งนะครับผมในการหาดวงตา Enderman นั่นก็คือหาจาก เอ็น พี ซี ที่เป็นอาชีพนักปรุงยานะครับผม ใช่แล้ว เอาล่ะ แล้วผมจะหา เอ็น พี ซี จากไหนล่ะ ก็แน่นอนต้องเป็นที่หมู่บ้านอยู่แล้ว แต่ว่าผมโชคดีนะผม ที่เจอกรงสปาซอมบี้ ผมไม่ตามหาหมู่บ้านนะ เสียเวลา จะเสียเวลา เอ เอฟ เค แทน ตอนนี้จะเป็นบ้านของเรานะครับผม ใช่แล้ว บ้านที่ไม่มีบ้าน นอนกลางแจ้ง <laughs> ก็จะเป็นฟาร์มฟักทองฟักทอง ฟาร์มข้าวอะไรต่างๆนานาไป เดี๋ยวเราจะไปรักษาชาวบ้าน villager กันนะผม เอ็น พี ซี นะ เป็นซอมบี้ villager นะครับ เพราะผมเจอกรงซอมบี้อยู่แล้วนะ ใช่ แต่ผมขอเตรียมน้ำยาก่อนนะผม ซึ่งน้ำยาในการรักษาซอมบี้ villager นะครับผม จะเป็นน้ำยาลด damage นะครับผม ใช่ วิธีปรุงก็ตามนี้เลย โอเค นั่นคือวิธีการปรุงยานะครับผม ใช่ เดี๋ยวตอนนี้เราขอแลกของกันนะครับผม ซึ่ง เอ็น พี ซี สองคนนี้ผมได้ทำการรักษาเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช่แล้ว กลายเป็นว่าเขาขายของให้เราถูกขึ้น แต่ว่ามันสูงสุดได้แค่นี้นะครับผม การที่เราจะแลกของกับชาวบ้านนั่นเอง เพราะว่าเขาอัปเดตแล้วนะผม เป็นมหาเศรษฐีเลย <laughs> โอ้ แต่ก่อนมันทำได้นะผมที่แลกของในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ใช่แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามา เอ เอฟ เค ฟาร์ม เอ้ย ไม่ใช่ฟาร์มสิ <laughs> เอ เอฟ เค กรงสปาซอมบี้เพื่อหาเป็นซอมบี้วิลเลจเจอร์นะผม ไปกันเลย หลังจากที่เรากดอีโมจิเล่นมาเนิ่นนาน <laughs> ในที่สุดเราก็เจอแล้วนะผม นี่ก็จะเป็นท่อน้ำลำเลียง <laughs> ซอมบี้ขึ้นไปข้างบนฮะ <laughs> นี่เราก็เจอแล้วนะผม ซอมบี้วิลเลจเจอร์นะครับผม ใช่ เดี๋ยวก่อนจะรักษาเขาเราต้อง <laughs> จัดการ <laughs> พวกที่เป็นส่วนเกินก่อน <laughs> เดี๋ยวขอผมขออุดข้างบนหัวไว้ก่อนนะครับผม ใช่แล้วเพื่อไม่ให้ซอมบี้ตกลงมาอีกนะครับผม มันจะขัดขวางการรักษาของเรานะ โอเค มา มานี่สิกีนี่จ้ะ อ่ะมันได้ได้วิวด้วยนะ ใช่ ได้ทั้งวิวได้ทั้งเนื้อซอมบี้ ซึ่งเนื้อซอมบี้นี่สามารถเอามาแลกเป็นเอเมอรัลด์ได้นะครับผม ใช่ โอเค เรียบร้อยผม ปล่อยเขามากันเลย ไป ทีนี้เราก็จะทำการรักษาเขากัน เฮ้ย อย่ายุ่งกับ เอ็น พี ซี เรานะ เอานั่นนะ จุดมุ่งหมายชัดเจนนะ ตีหนึ่งที เอา อย่า อย่า เอา แต่ว่าเขาไม่ตีเรานะผม ก็ปาน้ำยาใส่เลย เอ้า ปาน้ำยาใส่ตีเฉยเลย โอเค เดี๋ยวทีนี้ก็ยัดแอปเปิลเรียบร้อย ก็ต่อบล็อก <laughs> ต่อบล็อก เหมือน เอ้ย อย่าดิ โอ้โห ตีไม่เข้าก็ยังจะตีเนาะ เอ้ย นี่เรียบร้อยครับผม อ่า ทีนี้ก็รอยาวๆครับผม รอให้เขากลับมาเป็นชาวบ้าน รอนานๆเลย รอแค่เจอผีเหมือนกันไหมเรา โอเค เดี๋ยวเราเตรียมของก่อนนะครับผม เตรียมอะไร เตรียมเตียงวางเรียบร้อย เสร็จ ทีนี้ก็รอ รออีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ <laughs> โอเคครับผม เรียบร้อยครับผม โอ้โห รอชาติเศษๆเลย โอ้ โอเค มาผมเขาก็สามารถแลกกับของกับเราได้แล้วนะผม ใช่ เอาตรงนี้ซอมบี้หมดเลย นี่ไง ไม่ใช่หนึ่งแต่ถึงสองนะผม ฟาร์มนี้ อ่า ได้ทั้งเวลได้ทั้งของมาแลกชาวบ้าน นี่ โอเค รวยละ รวยละ โอเค เดี๋ยวมาเรามาแลกของเขาให้ถึงเวลสูงสุดกันเลยนะผม เขาจะปลดล็อกเป็นดวงตา Enderman นั่นเอง นี่แหละการหาดวงตา Enderman แบบง่ายๆ <laughs> เอ้ย อย่าเพิ่งไปเลยครับผม โอเคผมแลกของต่อผมนะ นี่ดวงตา Enderman เราได้แล้วนะครับผม เราได้มาละ เดี๋ยวผมขออีกสักหน่อยหนึ่ง อีกสักเวลหนึ่ง ใช่ เราต้องการดวงตาเยอะ จะได้เราจะได้ไม่ต้องกลับมาอีกนะผม ใช่ เราก็จะไม่ต้องวิ่งอ้อมโลก อ้อมไปอ้อมมา เดี๋ยวเราขอขังน้อง เอ้ย ไม่ขังดิโอรุนแรงเกิน เป็นที่อยู่ชั่วคราวแล้วกัน เออ เดี๋ยวเราค่อยสร้างบ้านดีๆให้เขาอยู่นะผม เฮ้ย อยู่นิ่งๆดิ เออ ปิดบล็อกอาชีพไว้ เข้าไป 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 เออ อะไรเข้าไป เออ อยู่ในนี้ไปก่อน อยู่นี้ไปก่อนนะ โอเค เรียบร้อยฮะ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวจะ เราต้องไปเคลียร์ซอมบี้ <laughs> เกิดมาไม่รู้จบก่อนนะผม ใช่ โอเค ก็ได้ละ ซอมบี้นักปรุงยา เอ้ยฮะ เอ็น พี ซี นักปรุงยาไม่ใช่เหรอ เอาก็ซอมบี้ที่เกิดจากการรักษานะผม เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะผม ใช่ เดี๋ยวเราต้องมาเคลียร์ก่อนนะผม ไม่งั้นนี่แหลกแน่นอนฮะ <laughs> ซอมบี้ไม่ใช่น้อยๆนะอย่างเงี้ย ลงมา เรียบร้อย โอ้โห เยอะมาก โอเค ก็เราใช้ดาบ แล้วก็คาร์ติ้งนะครับผม จะได้ของเยอะขึ้นนั่นเอง ตีแรงด้วย โอเค เรียบร้อย อู้ เวลสี่สิบแล้ว นี่นะ นี่เราก็ได้มาแล้วผม ขอเก็บของก่อนแล้วกัน ได้มาแล้วนะผมดวงตา Enderman เราก็เดินทางกันเลย ไปเลย let's go boy โอเค เรา นี่ได้มาแล้วผมดวงตา Enderman ครับผม เดี๋ยวผมขอเตรียมตัวอะไรเล็กน้อยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปตีมังกรกัน ใช่แล้ว ไปกันเลย เตรียมตัวครับผม นี่เรียบร้อย เราเตรียมมาแล้วผม จะมีทั้งธนู ก็แอปเปิลทอง ไปเริ่มออกเดินทางกันได้เลย ไปเลย let's go เดี๋ยวผมตรงไปเลย ไป โอเค เราเจอหมู่บ้านแล้ว <laughs> เราก็มาถึงแล้วนะครับผม หมู่บ้านนะฮะ ที่ดวงตา Enderman พาเรามานั่นเอง ส่วนมากที่ดวงตา Enderman มาแล้วผมจะเป็นแถวหมู่บ้านนะครับผม สำหรับประตูมังกรนะฮะ ใช่ น่าจะอยู่ข้างล่างนี่แหละ เดี๋ยวผมหาที่ลงก่อนว่าจะลงตรงไหนดี ดวงตามันไปไหน นั่นน่ะสิ ดวงตาน่าจะลงไปข้างล่างนะ ผมว่า เดี๋ยวขอเช็ครอบ โอเค อยู่ที่หมู่บ้านนั่นเองนะฮะ ว่าส่วนมากอะ ประตูมันจะอยู่ข้างล่างใต้หมู่บ้านนะผม ใช่แล้ว ไปกันเลย let's go boy เนี่ยก็เจอหมู่บ้านแล้ว <laughs> แต่อยู่ไกลอยู่จากบ้านเราอยู่นะ เพราะพิกัดเราอยู่ที่พิกัดที่ศูนย์นะครับผม แต่อันนี้วิ่งมาพันกว่าบล็อกเลย โอ้ ไกลมาก นี่แหละ ตรงลงตรงนี้แหละ ไปกันเลยโอเค เราก็มาถึงแล้วนะผม อ่า อย่า ทีนี้ต้องตรงกับเขาวงกตแล้วทีนี้ <laughs> จะหาประตูเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เราเหมือนจะเจอเป็นห้องหนังสือนะผม อู้ สองแห่งเลยนะฮะ ว้าว ดวง โอ้โห มีหนังสือใช้ไม่จำกัดแล้วจังหวะนี้ เก็บไว้ก่อนนะฮะผม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าประตูกันเลยดีกว่าไป เสียเวลา <laughs> ผมน่าจะหลงอีกนานนะอยู่ในเนี้ย โอเค อีกแล้วอ๋อโอเค ในที่สุด โอ้โหหลังจากที่หลงมาเนิ่นนานนะฮะ เราก็เจอแล้วนะครับผมประตู ก็สำหรับการไปตีมังกรในครั้งนี้นะครับผม ผมจะไม่ใช้ Totem of Undying นะครับผม จากคลิปที่แล้วที่ผมพูดไปนะผมว่าผมจะจบบอสด้วยการที่ไม่ใช้ Totem of Undying นะครับผม แต่ผมขอเก็บของก่อนแล้วกันนะ นี่หลังจากที่ผมสำรวจมา <laughs> อะไรบ้างก็ไม่รู้เต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย ขอครับกล่องเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ ใช่ yeah เออเก็บเลย เก็บให้หมดเลยของไม่จำเป็นนะผมแคคตัสเก็บอ้อยเก็บอะไร เก็บให้หมด เราจะเอาไปแค่ของที่จำเป็นก็คือบล็อก แล้วก็แอปเปิลทอง แล้วก็บล็อกไม้ เอาไปไหมไม่ ไม่เอาไว้เนี่ย จะเป็นแอปเปิลทองกับน้ำนะผม ในการกำจัดบอสนะฮะ ก็คือมังกรนั่นเอง ใช่ แล้วก็ใช้ธนูด้วย แต่ธนู ธนูไม่น่าได้ใช้ แต่ว่าน้ำเนี่ย เป็นส่วนที่จำเป็นที่สุดแล้ว <laughs> จริงๆ ไอ้มังกรอะไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก แต่ว่าไอ้ Enderman นี่สิ <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปจ้องตามันตอนไหนก็ไม่รู้ <laughs> โอเคผมไหนๆละ เราก็เตรียมพร้อมกันเลย ไปเลย let's go ไหว ของเราที่เราจะมีก็คือ มีดาบ มี pickaxe มีขวาน มีธนูนะผม ซึ่งขวานเราอะ damage แรงนะ เท่าดาบเลย เราก็เลยต้องเอาไปด้วยนะ ใช่ โอเค เปิดประตูกันเลย แล้วเราก็ไปโลกมังกรกัน ไปเลย let's go โอเคผมจำ
Okay, let's go.
มา นี่เราเข้ามาแล้วผม โอ้ แล้วเกิด ผมไม่ชอบการเกิดตรงนี้มาก ไม่รู้ว่าจะไปจ้องตา Enderman ตบเราตกโลกหรือเปล่า อยากเกิดพื้นที่ที่มีเกาะมากกว่า แต่ว่าอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เราจะได้ไม่ต้องขุดขึ้นมา แต่มันก็อันตรายอยู่ดีอ่ะ ผมต้องย่อไปอ่ะ ไม่รู้ว่ามังกรจะมาโฉบอ่ะ โอเค ใดๆเราก็ต้องค่อยๆไปแล้วกัน ผมจะไม่ต่อแบบอันตรายแน่นอน เพราะว่าเราอย่าลืมนะว่าเราเล่นอยู่ในโหมด hardcore นะผม ตุยแล้วไม่สามารถเกิดใหม่ได้นะ เราต้อง save นิดนึง <laughs> ถ้าเป็น โอ้โห ถ้าเป็นแบบโหมดปกตินี่ผมวิ่งแบบ The Fast ต่อบล็อกไปแล้ว จริงๆ ที่แบบใครเคยเห็นผมเล่นมินิเกมปะ เออ เอ้ย อาจจะเห็นผมเล่นมินิเกมหรือเปล่า มินิเกมพวกแบบ Lucky วง Lucky Block อะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าอยากเห็นก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผม แต่ว่าเราต้องมาจบเกมนี้กันก่อนนะ มาเลยอุปกรณ์ เสาอะไรยังไม่ส่งไม่ส่งตรงสนใจหรอก ใส่อย่างเดียว มาตีตีตีโอ้โหแรง แต่มันง่ายอ่ะ วันนี้มันคือ hardcore จริงหรือเปล่าครับ อันนี้คือ hardcore จริงหรือเปล่าครับ อันนี้ขออะไรแล้วกัน เออขอสักทีนึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวใจอะไรอ่ะ หัวใจมังกร โอ้เอ้ย เดี๋ยว Enderman จ้องเผลอไปจ้องตา ยาดีอีโอเห็นไหมมันน่ากลัวแต่ว่าน้ำก็ช่วยอุ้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 ย อุ้ยอุ้ยสามหัวใจเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มังกรโฉบบอ โอ้โหโฉบอย่างแรงเลย ใจเย็นครับพี่ชาย ค่อยๆคุยกันได้โอ้ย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 ลมหายใจมังกร โอ้ยโอ้โห โอ้แรงครับพี่ ขอกระดกเลย กินก่อนเลยจังหวะนี้ เอ้ยอันตรายมาก มาดิ มาดินี่โฉบออกมาแล้วก็เรียบร้อย โอ้เลือดเต็มเลย เราไม่กำกำจัดเสาไม่ได้จริงๆหรอแล้วนี่ก็ต้อง ตีเรื่อยฮะ ตีไป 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 ตีไปเฮ้ยโอ้โหนิดเดียวเอง อยากใช้เตียงมากเลยนะ แต่ว่าผม ไม่รู้ว่าจะวางยังไงดีอ่ะ ผมไม่เคยวางแบบจบเกมด้วยใช้เตียงมาก่อน โอเค ลงมาแล้ว เอ้ย เลือดก็ไม่รีเยอะเท่าไหร่นี่หว่า นี่น่าจะชิวๆแล้วฮะเอ้ยเอาดิลงไปลมหายใจโดน Enderman นะ Enderman ต้องช่วยตีแล้วแหละ นี่เจอขวานพี่หน่อย เอ้ย โอ้แรงเท่ากันนะ ไปอีกแล้วเหรอ นี่ธนูไฟ เจอธนูไฟหน่อยไหมล่ะไอ้โดนหน่อยแรงงั้นอ่ะ โหแล้วดูดเลือดยาวๆเลย ขอเสาหนึ่งเฮ้ยเราโดนอีก มาผมชมมาแล้ว เจอดาบฟันฟัน ไอ้โดนขาไม้ขาสั้นจังวะเอ้ยเอ้ยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว มาดิ โอ้อย่าเพิ่งไปดิโอ้ พี่บอกโอ้ยโอ้ยลมหายใจมังกรอีกแล้ว เราไม่ได้เก็บขวด ไม่ได้เอาขวดมาด้วยอ่ะ จะเก็บลมหายใจอ่ะ เดี๋ยวผมต้องมาตีรอบสองนะฮะ ตีรอบแรกไม่น่าจะ ชิลเกินนะรอบแรกอ่ะ เดี๋ยวต้องตีรอบสองนะครับผม มังกรนะ เพราะผมลืมเอาขวดมาด้วยขวดน้ำมาเก็บลมหายใจมังกรนะ เฮ้ยเลือดเหลือนิดเดียวแล้ว มา มา เจอธนูผมหน่อย มาเร็วไปไหนแล้ว เฮ้ย ลงมาอีกแล้ว น่าจะ จบหรือเปล่า เราจะมาจบเกมนี้กัน มา ตี ตี โดดตี โดดตีเพิ่ม damage นี่ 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 เรียบร้อยฮะโอ้ย ภาพที่สวยงาม โอ้ สุดยอดครับผม ยา เรียบร้อยครับ เราได้จบ มังกรด้วยโหมด hardcore โดยไม่ใช้โทเทมเรียบร้อยครับผมเย้ ก็สำหรับในวันนี้นะผม เอ้ย ขอเก็บไข่ก่อนนะ สำหรับวันนี้ฮะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไร ฝากทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะผม ถ้าชอบคลิปนี้นะ ใช่ ถึงผมจะจบมังกรได้ แต่มันยังไม่จบ ทั้งหมดนะผม อ่า ส่วนบอสตัวต่อไป จะเป็นตัวไหน ก็สามารถรอติดตามชมกันได้นะผม สำหรับวันนี้ก็ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะผม สวัสดีปีใหม่ครับผม ยา สามารถ ติชมกันได้นะผม ความคิดเห็นของทุกคนเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับ บ๊ายบาย ยา สวัสดีครับผม